สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ มาทักทายกันหน่อยนะครับหลังจากวันที่ หลายคนรอลุ้นเนาะเมื่อวานนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนขึ้นเดือนใหม่ ลุ้นโชคลุ้น รางวัลกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่โชคดีไปนะครับ ส่วนใครที่ ยังไม่สมหวังในงวดนี้เนาะ <laughs> ก็รอต่อไปนะครับสู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวสักวันคงจะเป็น วันของของเรานะครับวันของเรา แหมผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับเพื่อน ชุดนี้เสียดายเสียดาย ชุดสี่เก้าเก้าสี่ก็ก็ลุยกันอยู่โอ้เยอะนะครับ เป็นเลขของหลวงปู่นะผมผมจัดหนักอยู่เหมือนกันนะครับนี่สี่เก้าเก้าสี่ เยอะนะครับเยอะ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 อยู่เยอะเยอะ นะพอสมควร สำหรับที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะครับก็ตามบารมีปู่ต่อไป แล้วก็ สุดแสนจะเสียดาย นี่ ชุดนี้ที่ยิงเลขเลขชุดนี้เนี่ยมันเป็นเลขที่สวยนะครับเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดงวดที่แล้วผมก็ตามเยอะนะ ตามมาตลอดเลยดูดิ นะครับ งวดสิงหาเฉพาะตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะผมตามเยอะนะครับตามเยอะอยู่ ตามมาแต่ปรากฏว่าเขา มันหาไม่ได้ครับมันหาไม่ได้จริงๆ เนี่ยเจ็ดห้าอะไรต่างๆเนี่ยมันหาไม่ได้ นะมันก็เลยจำเป็นจนปัญญา ก็ ก็น่าจะมีใกล้สุดใบนี้มั้งนั้นเพื่อนนะนี่มีใกล้สุดใบนี้ของผมงวดนี้ นะ มันเป็นมันเป็นอะไรนะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าเนาะ นะครับหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า ก็เสียดายเสียดายเสียดายไม่เป็นไรครับลุยกันต่อ ก็ยังพอมีกำลังใจสักหน่อยอยู่ <laughs> นี่ครับพอพอมีกำลังใจสักหน่อยอยู่นะครับนี่ครับสี่ห้าเจ็ดมาอยู่นี่นะครับ มันทำไมไม่ประกอบกันเนาะนี่นะ มาคนละใบมาคนละใบมันเป็นหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ห้าสี่สี่นะครับ ส่วนใบนี้ก็เป็น แปดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดเก้า สี่ห้าเจ็ดมาอยู่ตรงนี้ครับก็ก็พอยังโชคดีครับที่ ที่ได้เจ็ดเก้าตัวนี้ไปนะครับ ก็พอมีกำลังใจอยู่นะครับโอเค นะ เพื่อนๆก็ใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับ ของพี่ยอดเนาะของพี่ยอดก็โดนเขาดันก็ อุตส่าห์ถูกทั้งทีเนาะพี่เนาะอืม ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไกลให้กำลังใจกัน ต่อไปนะครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเดี๋ยวสักวันก็คงจะเป็นวันของเรานะครับตราบใดที่ยังมีความหวัง วันนี้คุยเรื่องอะไรดีนะครับก็คงจะคุยเรื่อง พระขุนแผนกันต่อสักหน่อยนะครับใน ในชุดที่มันอยู่รวมกันกับชุด หลวงปู่ทวดนะครับเพื่อน อ่ะมาดูพิมพ์ทรงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับดูพิมพ์ทรง นะครับโอเคเนี่ยพิมพ์ทรงจะประมาณนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูพิมพ์กันไปก่อนนะครับ นี่นะ พิมพ์นี้ไม่ใช่ปีหนึ่งห้าแน่นอนก่อนปีหนึ่งห้านะครับเพื่อนดูด้านข้าง นี่ นี่ ดูนะครับดูยันดูดูดูยันดูยัน ถ้าสังเกตถ้าสังเกตมันก็จะจะเห็นและก็เข้าใจนะอันนี้เป็นเนื้อออกโทนดำครับนี่โทนดำ ยุคนี้น่าจะมีเป็นปลายปลายของสัตตนาเค เหมือนกับหลวงปู่ทวดนะครับ นะเหมือนกับหลวงปู่ทวด เพราะว่าเนื้อใกล้เคียงกันเหมือนกับหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าจะเป็น ผมก็เริ่ม เริ่มเก็บแล้วนะครับเพื่อนเริ่มเก็บเริ่มเก็บเข้าไปเพราะว่ามันจะไม่มีที่วาง นี่นี่นี่จะเป็นเนื้อตัวนี้เพราะเขาอยู่อยู่ในอยู่ชุดเดียวกันนะครับนี่นี่ ก็จะเป็น เนื้อตัวนี้ครับเนื้อตัวนี้ นี่นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ชุดนี้น่าจะเป็นยุคปลายๆของสัตตนาเคที่มี แต่ว่าสัตตนาเคผมยังไปเจออยู่ในลูกอมอยู่นะครับ นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไผ่ดำละในยุคนี้ก่อนที่จะไปสิบห้าก็จะเป็นไผ่ดำ นะครับอันนี้อันนี้ดูเทียบเทียบเคียงนะครับเทียบเคียงให้เห็น อ่าแต่กี้เป็นพิมพ์ดำอันนี้มาดูพิมพ์ เป็นเนื้อเขียวนะครับ เนื้อเขียวชุดนี้เป็นเนื้อเขียวทั้งเนื้อนะครับไม่ใช่มาจุ่มแช่น้ำว่านนะครับ เป็นการผสมผสานน้ำว่านทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นมวลสารสีเดียวกันเนื้อเดียวกันแล้วค่อยมากดพิมพ์นะครับ อันเนื้อเขาจะเขียวทั้งองค์ นี่นะครับ โอเคต่อไปเป็นเนื้อเนื้อนี้นะครับ นี่เลยก็เป็นที่มาของเนื้อต่างๆนะครับ ว่านเถาวัลย์หลงว่านสบู่เลือดปูนกินหมาก ไผ่ดำ ผงจินดามณีนะครับ ว่านดอกทองสีเหลืองนะครับว่านชมพูสบู่เลือดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะ และตำรามันก็ยังเป็นอันนี้ออกเนื้อเนื้อเนื้อชมพูเนื้อแดงนะครับ และก็ยังมีเนื้อนี้ด้วยนะครับเพื่อน นี่ไง ออกเป็นสีคำคลาม สีคำคลามสีม่วงๆนะ นี่นะครับ นี่นี่นะครับนี่นี่สีเขาจะเป็นแบบนี้ ดูพิมพ์ทรงนะครับเพื่อนๆนะครับดูพิมพ์ทรงดูพิมพ์ทรง ไม่ใช่หนึ่งห้านะครับเป็นหนึ่งสามและหนึ่งสี่ประมาณนี้นะครับเพราะหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นยุคสุดท้ายในการที่เป็นบล็อกไม้นะครับ บล็อกไม้เนี่ยจะสุดท้ายแล้วคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง มันก็จะมาเป็นยุคหินบล็อกหินมิดโกนนะครับบล็อกหินมิดโกน อ่าแล้วก็บล็อก ทองเหลืองบล็อกเหล็กนะครับ บล็อกไม้สุดท้ายแล้วตัวนี้จะเป็น อ่าเริ่มเริ่มมาเป็นลองพิมพ์ลองอะไรมาลองบล็อกลองอะไรมาแล้วนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่นี่ครับยัน เป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ โทนนี้ครับเนื้อโทนนี้ นี่นะครับชุดนี้จะอยู่ในชุดที่ที่ผมเอาออกมา ในในปิ๊บในนั้นนะครับที่ชุดเดียวกันกับ กับกลุ่มหลวงปู่ทวดนะครับที่ที่นำเรียนไปแล้วนะครับเมื่อในคลิปที่ผ่านมา นี่นะครับ อ่ะคงจะเห็นนะครับคงจะเห็นภาพคงจะเห็นภาพ โอเคคราวนี้เราจะมาขยายดูเนื้อกันนะครับใกล้ๆสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ลงกล้องหรอกนะครับเพราะว่าลงกล้องเดี๋ยวมันเบลอ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนให้เห็นคงจะน่าจะเห็นอยู่นะครับ นี่นะ นี่เนื้อดำนะครับ นี่เนื้อดำครับเพื่อน ก็จะมีคราบ คราบไขขึ้นจับเลยนะครับคราบไขขึ้นจับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นตะกรุด ตะกรุดจะไซส์เล็กนะครับ ตะกรุดจะไซส์เล็กก็จะเป็นทองแดงเป็น ทองเหลืองน่าจะเป็นทองฝาบาท จะฝังแบบนี้นะครับจะไม่เหมือนสิบห้า ฝังประมาณนี้ยันจะเป็นยันหนาๆนะครับยันหนาๆเดี๋ยวดูองค์ใหม่ นะดูองค์ ดูองค์สีออก ม่วงม่วงออกสีครามนะครับ พิมพ์ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่แม้ว่าจะยังไม่คมชัดลึกเหมือนกับสิบห้านะครับแต่ว่าเริ่มเข้าเริ่มสวยแล้วครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับช่วงนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะเพื่อนดูไปด้วยนะครับ นี่น่าจะมี น่าจะมีอื่นๆมาอย่างที่เรียนนะครับมีปฐวีธาตุมีอะไรมวลสารเข้ามาอยู่นะครับ แล้วก็ในเซตนี้มันก็จะเป็นผงพายแล้วก็เป็นข้าวเหนียว เข้ามาให้เห็นเหมือนกันอยู่นะครับเริ่มเริ่มเริ่มเห็นเข้ามาอย่างเช่นหลวงปู่ทวด ก็เริ่มเห็นอย่างนั้นแหละนะครับ ดูเขาบิ่นเขาเทาะออกนะครับจะเห็นเห็นเนื้อใน ถ้าเป็นที่เขาจุ่ม หรือเขาทา ข้างนอกเป็นสีหนึ่งถ้าถ้าถ้าร่อนออกแบบนี้มันก็จะเป็นสีขาวจะเป็นเนื้อในนะครับ ก็สามารถบอกอะไรได้อยู่อันนี้เป็นมวลสารที่ปนมานะครับจากก้นครกนะครับนี่แบบนี้ ครับ ด้านหน้ายิ่งเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นะ บางองค์องค์นี้น่าจะเคลือบอะไรสักอย่างอยู่นะครับเห็นมันมัน น่าจะเคลือบนะครับองค์ที่เคลือบก็มีไม่เคลือบก็มีนี่นะครับปฐวีธาตุอาจจะเป็น แร่อะไรต่างๆเยอะอยู่นะครับ นี่ความเซ็ตตัวดูนะครับนี่ มันยังมันยังเป็นสภาพของพระนี่ความห่านความเซ็ตตัว ต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับนี่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ รวมทั้งเนื้อพวกนี้เดี๋ยว อ่า อันนี้เคลือบเนาะเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเคลือบ มีเคลือบอยู่แต่เคลือบไม่เยอะ มวลสารเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของขุนแผนนะครับ ส่วนใหญ่เราท่านก็จะรู้จักในนามของขุนแผนพระขุนแผนพายกุมารขุนแผนพายกุมารเนาะ หลายคนก็บอกว่า ไม่รู้จักว่าพิมพ์อื่นก็มีสร้างนะครับเพราะจะได้ยินแต่ขุนแผนพายกุมารขุนแผนพายกุมาร พอไปเห็นนี่โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับพระหลวงปู่เยอะนี่ตะกรุดก็จะประมาณนี้นะครับดำๆนี่ก็จะเป็นแช่ น้ำมันพระเจ้าตากละดำๆอย่างนี้นะถ้าตามตำราก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เนื้อเขียวเนื้อเขียวเดี๋ยวดูเนื้อเขียวอีกสักองค์ นะครับนี่เนื้อเขียว เพียบเลยนะครับ มวลสารเพียบไม่รู้อะไรเป็นอะไรล่ะ นี่นะ โอเคนะครับคราวนี้คราวนี้นะครับ ในในรุ่นนี้มันยังมีมันยังมีมันยังมีขุนแผนเล็กด้วยนะมันมันมันเจอไม่เยอะหรอกครับนิดเดียว แต่หลังยันเขาจะแปลกนะครับนี่นี่หลังเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นยุคต้นนี่ก็จะไม่ก็จะเป็นหลังเรียบไม่มียันนะครับก็จะมีกดยันแล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับยันมันก็จะมียันใหญ่ ขุนแผนใหญ่กับขุนแผนเล็กนะครับคือพิมพ์พิมพ์อ่าทรงทรงทรงใหญ่ทรงทรงใหญ่กับทรงเล็กสำหรับ ขุนแผนเล็กนะครับ นี่เห็นไหมครับไซส์ของเขา นะครับ ผมก็ไม่ได้เอาอันเล็กมาเปรียบเทียบด้วยสินะครับมันจะมีใหญ่มีเล็กแหละ นะครับแต่ที่พิเศษนะครับในขุนแผนชุดนี้เนื้อ เนื้อของเขาเนี่ยนะครับเนื้อของเขาเขาก็จะมี มีเป็นลักษณะ นะมีเป็นมีมีเป็นลักษณะ มวลสารที่ดูดแม่เหล็ก เดี๋ยวจะให้ดูการดูดแม่เหล็กนี่ครับนี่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 นะครับ นี่นะครับดูดแม่เหล็กนะครับ นี่ดูดแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับดูดแม่เหล็กดูดแม่เหล็ก นี่นะครับดูดแม่เหล็กนะครับ นี่นะ เขาจะดูดแม่เหล็กแสดงว่ามีไพลดำนี่แร่ไพลดำแล้วก็สตานาเค นี่นะครับ นี่นะครับ นะชุดนี้รวมทั้งขุนแผนองค์ที่เป็น เนื้อดำนี่นี่เนื้อดำนะ นี่นะครับเนื้อดำก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันดูดดูดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ดูดติดดูดติดดูดติด ก็มีแร่คำว่ามีแร่มันก็มันก็ต้องมีพุทธคุณเพิ่มขึ้นนะครับ นะ นี่นะ นี่ครับ นี่นะ อันนี้เป็นเนื้อดำนะครับเพื่อนเนื้อดำ เนื้อดำเนื้อดำครับ ดูดแม่เหล็กติดครับจะติดมากติดน้อย นะน่าจะน่าจะติดแทบทุกองค์แหละเท่าที่ผมสังเกตดู เดี๋ยวลองดูแต่อันนี้มันเป็นเนื้อดำหรือเปล่า อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อสีม่วงม่วงสีคำคามนะครับไม่ติดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดำเดี๋ยวดูนะครับ นี่เนื้อดำติดนะครับ นี่เนื้อดำติดนะครับ เนื้อดำตัวนี้เนื้อดำนะครับ จะติดมากติดน้อยก็แล้วแต่เขาเนาะเพื่อน นี่ครับแล้วแล้วแต่จังหวะเขา นี่ดำ นะครับนี่เนื้อดำ นี่เนื้อดำนะครับนี่เนื้อดำ อันนี้หนึบเลยนะครับอันนี้แรงแรงแรง อันนี้แรงอยู่ นะครับเอา ก็ให้เห็นว่ามันจะมีพิมพ์ต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆครับแต่คราวนี้ วิธีการเราจะเทียบเคียงยังไงนะครับในรุ่นนี้เนี่ยมันมีเนื้อต่างๆเหล่านี้หรือเปล่า ดูนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับมาคนละมาคนมาคนละนะครับ นี่นะครับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมา มาคนละที่เก็บดูนะครับ เพื่อนดูพิมพ์ นะ ใกล้เคียงกันนะครับดูหน้าดูพิมพ์เขานะ นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับดูนะครับ นะดูเนื้อดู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 พิมพ์ดูพิมพ์ดูพิมพ์นะครับนี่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  นะครับ แต่วาระการสร้างไล่กันนะดูนะครับดูความหนานี่ครับความหนา ของสองนี้จะหนาประมาณนี้เป็นบางๆแบบ กดวัดสร้างบ้านๆนะครับบล็อกวัดแต่ตัวนี้จะเริ่มมีมีรูปทรงนะครับ อ่ะมีรูปทรงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมี หนามีบางนะครับองค์นี้ องค์นี้มีหนามีบาง นะครับรวมทั้ง ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี่ครับ นี่ครับอันเดียวกันนะ อันเดียวกันเลยนะครับพิมพ์เดียวกันเพื่อนนี่นะครับ และหลังยันเห็นไหมครับยันก็จะเหมือนกันเห็นไหมนี่นี่ยันเหมือนกันเลยนะครับ นี่คือวิธีการที่เราจะปฏิปต่อว่าการสร้างวาระการสร้างเป็นอย่างไรก็ต้องดูหลายๆอย่างนี่นะครับ ยันตัวเดียวกันนะครับเพื่อนยันตัวเดียวกันเลย ยันตัวเดียวกันเลยนะครับ นะแต่วาระการสร้างน่าจะไล่ๆกันนะครับนี่ยันตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เริ่มจะไม่ชัดเพราะอะไร เราเพื่อนลองคิดนี่ครับนี่ไม่ชัดตัวที่ชัดก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ นี่นะครับ ยันตัวเดียวกันเลยนะครับยันตัวเดียวกันนี่ยันยันตัวเดียวกัน อนอกจากนี้มันก็จะเป็นพิมพ์พวกนี้นะครับ ที่ ที่เป็นหลังธรรมดานี่นี่หลังยันแบบนี้นะครับนี่นี่ ยันตัวเดียวกันนะครับนี่ยันตัวเดียวกันครับกับชุดชุดนี้ ยันตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่ ยันตัวเดียวกัน ดูหน้านะครับ ทีนี้หน้าขุนแผนเนี่ย หน้าขุนแผนดูที่มันใช่อันเดียวกันไหมเพื่อนดูนะครับ มันมีเล็กมีใหญ่หรือเปล่า นะครับ นะครับแล้วก็ยังไปถึงยันอีกหน้าขุนแผนแบบนี้อีกเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับ บางทีหน้ามันเหมือนกันเขาก็ใช้อันเดียวกันได้นะครับเพื่อนๆนะ ตามที่ผมได้นำเรียนว่ามันจะเป็นแบบนี้เท่าที่สังเกตพิมพ์ดู หน้าที่เขาเหมือนกันเขาก็จะเขาก็จะใช้ ใช้ต่อที่มันได้นะที่ใช้ได้เขาก็จะใช้ต่อ ใหญ่เล็กกว่ากันนะเห็นไหมครับ อันนี้สูสีกันแล้วคราวนี้หน้ามันจะเป็นแบบไหน มาดูตัวนี้หน้าได้ไหมครับ องค์ไหนใหญ่องค์ไหนเล็กดูนะครับ หน้าที่ใกล้เคียงกันใช้ได้ด้วยกันนะครับ เขาก็จะใช้นะครับ นี่มันมีหลายยุคหลายอันเหลือเกินนะครับเพื่อนนั้นดูนะครับ นะ ก็ต้องเทียบเคียงกันอย่างนี้แหละแต่คราวนี้ถ้า ถ้ายัน ถ้ายันอย่างยันตัวนี้ นะ มันเป็นยันตัวไหนอ่ะคนละอัน นะครับ ยันตัวนี้มันก็จะมาเหมือนกับ อันนี้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแสดงว่าหลังใช้หลังคนละตัวนะครับเห็นไหมครับใช้หลังคนละตัว แต่หน้าน่ะอาจจะใช้ตัวเดียวกันนะครับหน้าอาจจะใช้ตัวเดียวกัน นี่นะครับพิมพ์เดียวกันนะมันมันหดมันเหี่ยวมันย่นไป นี่นะครับ หน้าอาจจะใช้ตัวเดียวกันแต่หลังจะเป็นคนละตัว นะครับ อันนี้หลังแบบนี้นะครับใช้แบบนี้นะครับ มาคนละมาคนละที่เก็บเลยนะครับนี่ยันตัวเดียวกันนะครับยันตัวเดียวกัน นี่ครับยันตัวเดียวกัน นี่นะครับ แต่หน้าพวกนี้มันก็จะไปเหมือนหน้าพวกนี้มันก็จะไปเหมือนกับหน้าพวกนี้นะ หน้าเขาจะไปแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ทรงนี้ทรงใหญ่ใหญ่เล็กนะครับ นี่ครับเห็นไหม ใหญ่เล็กใหญ่ แต่หลังมันจะคนละอย่างกัน หลังจะคนละอย่างกันนะครับ ก็ต้องดูทั้งหน้าทั้งหลังอย่างนี้นะครับแม้แต่ว่าหน้าไม่เหมือนกันนะครับอย่างเนี้ย อย่างนี้นะครับเพื่อน หน้าไม่เหมือนกัน หน้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ หลังเป็นไงครับหลังเหมือนกันนะครับใช้ใช้ยันตัวเดียวกันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่องค์เขาจะเล็กจะใหญ่ไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะอะไรเพราะเขาตัดนะครับตัดไม่เท่ากันนี่มันจะเล็กจะใหญ่แต่เขาตัดไม่เท่ากันไงครับนี่ครับ นี่นี่รอยตัดตัวนี้เขาจะตัดเขาจะตัดชิดเลยนะครับนี่เขาจะตัดชิดเพื่อน เขาจะตัดชิดอันนี้เขาจะตัดทิ้งพื้นที่นะครับนี่ข้างล่างก็ตัดชิดเห็นไหมครับอันนี้เขาจะตัดทิ้งพื้นที่ข้างหน้าก็เหมือนกัน มันก็เลยทำให้องค์พระใหญ่นะครับนี่นะครับจะเหลือพื้นที่เยอะเห็นไหม นะครับแต่ดูองค์พระนะครับนี่ บางทีความยุบความเหี่ยวความย่น เวลาพระมันก็มีผลในการดูนะครับก็ต้องดูหลายๆองค์ ถ้าไม่เหมือนกันอย่างนี้แล้วนะครับก็แสดงว่าคนละวาระการสร้างแต่มันจะต้องไล่กันนะครับอันนี้หน้าไม่เหมือนกันนะครับแต่หลังเหมือนกันนะครับหลังเหมือนกัน แล้วหน้าตัวนี้หน้าตัวนี้ก็ไปเหมือนกับชุดนี้ชุดที่ผมเอามาให้ดู นี่ครับมันจะเหมือนกับชุดนี้นะครับ ไล่กันเหมือนกันคล้ายกันนะครับทั้งทั้งหมดทั้งหมด ก็ต้องค่อยๆไล่กันไปนะครับว่าจะเป็นแบบไหน นี่ครับ เนี่ยนะ ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูไปหลายๆพิมพ์นะเอามาเทียบมาเคียงกัน นะครับผมวันนี้เอาเนื้อหามวลสารแล้วก็พิมพ์ส่งมาให้ดูเทียบเคียงกันเวลาเราดูเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการนะครับโอเคนะครับนี่คนละ ที่ละทางมาเลยคนละที่เก็บนะครับมวลสารวันนี้พระขุนแผนไพกุมารเพื่อนๆ ก็เอามาให้เห็นกันนะครับในพิมพ์มีเนื้อดำ เนื้อเขียวนะครับเนื้อเขียว เนื้อชมพูแบบนี้นะครับวาระหนึ่งสามถึงหนึ่งสี่ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ทักทายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไปนะครับไม่มีจบสิ้นนะครับมีในแง่มุมต่างๆอะไรยังไงก็จะมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะได้ หลอมเป็นองค์ความรู้นะครับต่อไปนะครับเอาให้ลูกให้หลาน รุ่นหลังเขาได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับพวกเรานะครับจะได้ต่อยุคด้วยความศรัทธาเดียวกันนะครับในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัด ละหารไร่นะครับเทพเจ้าแห่งบูรพาทิตนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกได้ปกปักรักษาทุกท่านทุกคนเนาะเจอกันใหม่นะครับปลอดโรคปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะครับทุกท่านทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ